สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลานะครับ มื้อนี้เข้ามาตกปลาครับ โดยใส่ เหยื่อหมานเนื้อเก่าครับ อ่า ก็ตอนนี้ก็ประมาณ สี่โมงครึ่งแล้วครับสี่โมงแลง กับบรรยากาศ ก่อนตะเวนตกดินครับ มื้อนี้เข้ามาออกหมายครับ ออกหมาย เดี๋ยวใจเบิ้งสภาพหมายครับ มื้อนี้ที่เข้ามา สภาพหมายเดี๋ยวใจเบิ้งครับ สภาพไม้ก็จะเป็น อ่า เป็น คลองครับคลองไอ อยู่ ปลายนาครับ คลองปลายนา กะบ่ เป็นคลองเล็กๆครับ ก็มาลองกันเบิ่งว่าเฮาสิมีโตบ่ มีโตมากินเบ็ดเฮาบ่ กับเหยื่อหมานคือเก่าครับ มื้อนี้เหยื่อหมานที่ทำงานบ่ นี่มาเบิ่ง นี่ครับ เหยื่อหมานของเราครับ นี่ครับ ลองเบิ่งครับ ครับเดี๋ยวเรามาลองตกกันเบิ่งครับ ว่าเฮาสิมีผลงานบ่ กับเหยื่อหมานครับ โดนแล้วครับ โดนแล้วครับ โดนแล้ว โดนแล้วครับ โอ้ นี่ครับ กับปลาคอใส่โอ้ใส่ใหญ่เลยครับ ตัวนี้ ใส่ใหญ่ๆ ครับเหยื่อหมานครับ เหยื่อหมานสีดำครับ โอ้ปลาคอครับ สุดยอดครับ โอ้ นี่ครับ กับปลาคอครับ ใส่ที่สวยครับ กับเหยื่อหมานนึกเอาครับ ปลาคอใหญ่ครับ โอ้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  <laughs> ปลาคอใหญ่ครับ สุดยอดครับ เหยื่อหมานครับ เก็บแต้ม นี่ เก็บแต้มครับ โอ้ ยอดไปเลย โอ้เลือดออกมาบ่กินอุ้ยสวบแล้วครับสวบบ่ถึก เอาไหม อ่าครับผมกะ มื้อนี้เราก็ได้ตัวหนึ่งครับ อ่าใช้เวลาในการตกประมาณ เกือบสองชั่วโมงครับ กะ ปลาไม้นี่ก็รู้สึกว่ามันสิกัดระแวงจักหน่อยครับแต่ว่าก็ยังมีโตครับ อ่า ก็แสดงว่าภารกิจมื้อนี้เราสำเร็จครับได้หนึ่งแต้มครับ นี่ครับ เมนูครับ ป่นปลาค่อครับมื้อนี้ ปลาที่ซีดเบ็ดได้ครับ จะเฮ็ดเมนูสู่เบิ่งครับว่า เป็นตาแซ่บส่ำใดเนาะ กับเมนูป่นปลาช่อนครับผม โอ้ ลวกผักครับผม หนึ่งข้าวครับ หนึ่งข้าวพอ เมนูแรกนี่ครับ ป่นปลา ป่นปลาแล้วก็ต้มหน่อไม้ ลวกผัก ทอดปลาแห้ง นี่ครับ ตำบักหุ่งโอ้ตำบักหุ่งยำแลงครับ จวดๆครับ อ้าว ครับ มื้อนี้มากินข้าวแลงนำกันเด้อ กินข้าวแลงครับ
ร้อยห้าสิบก็ได้พวก
อาหาร อาหารพร้อมแล้วครับ
สู้ชีวิต
กินข้าวแลงนำกันครับมื้อนี้ ป่นปลา ทอดปลาแห้งตำบักหุ่งลวกผัก เอาเลยคือเลย เจ้าคนนี้ก่อน
ปลาแบบธรรมชาติได้ปลาวงแบบเขาปี ปลาอยู่ร้านอาหารเนาะพวกซองเนาะเนี่ยรายการ โอ้
มีดึกสงัดมีสายฝนโปรยปลายเหยียดร่างกายทอดไปตามแสงเดือนในโสดประสาทแล้วเสียงคนเป็นเพื่อนย้ำเตือนถึงคืนวันที่ผ่านมา โอยหวนสำนวนหวน